ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้นะผมจะมารีวิวเป็นตัว S A S งาน JoJo นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวงานจีนเนาะมันจะไม่ใช่งานแท้นะครับผมก็ แหมก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับผมแต่งานแท้เนี่ยบอกเลยว่าไองานตัวเนี้ยราคาแม่งโคตรโหดเลยนะสองตัวเนี่ยรวมกันไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ใช้หรือ stand เนี่ยถ้าซื้อสองตัวเนี่ยราคามันขึ้น ห้าพัน ถึง หกพัน เลยนะซึ่งโอ้โหราคานี้ผมสู้ไม่ไหวจริงๆคือราคานี้ก็คือผมปล่อยผ่านดีกว่านะครับผมผมลองเอางานจีนมาเล่นดีกว่าตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวเนี่ยก็นานมาแล้วเป็นตัวของ โจทาโร่นะครับผมเป็นงานจีนเหมือนกันนะครับผม ก็เออตัวนั้นมันสวยตัวนี้ก็เลยลองจัดมาดูนะผมตัวนี้นะผมที่ซื้อมาเนี่ยจะเอามารีวิวเพื่อนๆดูวันนี้นะผมจะเป็นตัวของ kira yoshikage แล้วก็ตัวของ Killer Queen นะผมเป็น stand ของเขา แต่อันเนี้ยผมเอาตัว fig ออกมานะผมคือจะให้ดูกล่องเฉยๆนะผมผมขี้เกียจจับ fig ยัดเข้าไปนะผมก็โอเคกล่องด้านหน้าประมาณนี้ ด้านข้างประมาณนี้ หลังประมาณนี้ ข้างอีกประมาณนี้นะครับผมมันเหมือนกัน ก็โอเคนะครับผม ก็นะครับผมสองตัวที่จะมารีวิวเนี่ยก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มแรกจากตัวผู้ใช้ stand นะครับผมอย่างตัวคิระนะครับผมก็โอเค ก็เรามาดูของแถมของเจ้าตัวคิระกันนะครับผมก็ตัวของคิระเนี่ยพวกของแถมเนี่ยผมถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอได้เลยนะครับผมก็จะมีเป็นตัว body นะครับผมแล้วก็หัวเปลี่ยนไม้หนึ่งหัวนะครับผมซึ่งอย่าให้ดูหน้าหัวเปลี่ยนกัน ซึ่งหน้าหัวเนี้ยนะเอาตรงๆเลยคือผมไม่ค่อยชอบหัวนี้นะคือ จะไม่โอเวอร์อะไรมากนะผมผมค่อนข้างซีเรียสกับหัวที่มันอยู่กับ body มากกว่านะผมตัวงานจีนนะทุกตัวนะครับผมผมบอกก่อนนะว่าถ้าใครที่จะมาดูคลิปช่องผมเนี่ยแนะนำให้ดูให้จบจริงๆนะครับผมเพราะว่าสมมติถ้าคุณจะไปซื้อตามแล้วได้ของมาเหมือนมันไม่เหมือนกันในคลิปเนี่ย อันเนี้ยไม่แปลกใจนะเพราะว่างานจีนทุกงานเนี่ยเวลาผมซื้อมาเนี่ยผมจะเอามาโมแล้วก็ศัลยกรรมนิดหน่อยให้มันสวยขึ้นนะครับผมก็งานที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่ผมมีก็ได้นะผมเพราะว่าบางจุดเนี่ยผมจะโมกับ ทำสีนิดหน่อยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวในคลิปเนี่ยจะบอกเหมือนกันนะว่าเออทำตรงไหนมั่งอะไรมั่งนะผมเพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจแล้วกันเนาะว่าถ้าซื้อตัวนี้มาเนี่ยรับตรงนี้ได้หรือเปล่าคือจะรับ อ่าจุดที่สีมันเปื้อนหรือข้อต่อตรงนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็โอเคมีหัวนะครับผมแล้วก็มีเป็นกระเป๋าทำงานของเขานะครับผมเป็นกระเป๋าพนักงานออฟฟิศนะครับผม นะอันผอมๆหน่อย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัว Sheer Heart Attack นะครับผมตัวนี้เนี่ยในอนิเมะนะครับผมมันจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆไหม เอออันนี้ไม่แน่ใจนะผมก็ตัวนี้ผมว่าจะทำสีอยู่เดี๋ยวรอสีอยู่ นะผมแต่ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างสวยนะครับผมพวกล้อพวกอะไรเนี่ย โอเคอันนี้อันนี้ไม่ได้น่าเกลียดคือผมค่อนข้างชอบอันนี้เลย แล้วก็เป็นถุงนะครับผมพวก อ่าข้างในเนี่ยจำไม่ได้เป็นถุงอะไรเป็นถุงแฮมเบอร์เกอร์ป่ะแต่ข้างในเนี่ยแม่งไม่ได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์หรอกนะผมเพราะว่าถ้าใครดูโจโจ้ภาคสี่เนี่ยไอ้ถุงข้างในเนี่ยแม่งเป็นมือนะครับผมมือของผู้หญิงที่คิระเขาชอบเนี่ยมันไอ้นี่มันโรคจิตนะ เออ แล้วก็จะเป็นทั้งส่วนของเน็กไทนะครับผมเน็กไทตรงเนี้ยนะครับผมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆเนี่ยอารมณ์คล้ายๆพวกสแตมป์ไปรษณีย์อะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่น่าจะใช่หรอกนะผมผมว่ามันเหมือนดี ก็ค่อนข้างสวยนะสกรีนมาเนี่ยก็มันสามารถถอดเปลี่ยนได้นอกกับตัวที่ติดกับ body แล้วก็เป็นทั้งส่วนของโทรศัพท์นะผมเป็น โทรศัพท์แบบรูปทรงสมัยก่อนอะนะโทรศัพท์ตัวเหลี่ยมๆเงี้ย ส่วน part มือนะผมจะแถมเป็นมือแบหลวมอย่างนี้นะครับผม มือแบหลวมๆอย่างนี้ ให้หนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็ เป็นมือแบบชี้นิ้วนะผมแต่หงิกๆมือเข้ามาหน่อยอย่างเงี้ย เออแม่งแปลกๆเหมือนกันนะผมก็ถ้ามีมือแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจแล้วผมโจโจ้แม่งเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับผม ก็จะเป็นอันนี้แถมมาให้แค่คู่เดียว <laughs> เอ้แถมมาให้แค่มือเดียวเท่านั้นครับผม แล้วก็จะเป็นมือโพสท่าปานี้ครับผม เป็นมือแบแบบหยิกนิ้วก้อยนะครับผม อันนี้ก็หนึ่งมือเหมือนกันครับผม แล้วก็มือนะครับผม I love you นะครับผม อ่าแถมมาให้ หนึ่งคู่ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งคู่ มือเดียวเลยนี่แหละ แล้วก็มือหงิกแบบนี้นะครับผมแถมมาให้นะครับหนึ่งคู่นะครับผมเอาไว้สำหรับจับสิ่งของแล้วก็ถือโทรศัพท์นะครับผมโอเคพวกเรื่องข้อต่อเรามาดูกันนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูหน้าที่ติดกับ body กันนะครับผม หน้าที่ติดกับ body เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะถือว่าสกรีนมาได้ไม่เลวคือทำมาได้ค่อนข้างดีเลยครับผม อ่าตรงส่วนนี้นะครับผมผมแต้มสีไปนิดนึงนะ เนี่ยเห็นไหมไอ้จุดดำๆนะคือสีมันลอกแล้วคืออันเนี้ยลงเคลือบไว้แบบ ลงสีไว้แต่ไม่ได้เคลือบมันเลยหลุดนะครับผม โอเคสาเหตุที่เคลือบเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับผมเพราะว่าสีที่ได้มาเนี่ยสีแม่งหลุดนะไอ้ตรงข้อต่อคือ ไม่รู้ทำไมบัดซบมากเลยนะตรงนี้ก็เงยหัวนะผมขึ้นลงได้นะผมบิดได้อะไรปกติเลย กางแขนนะผม ฮึบ กางแขนได้ประมาณนี้นะครับผม ข้อศอก โอ้โหข้อศอกเยอะมากนะครับผมปลานี้ ก้ม หืมเอ๊ะก้มแทบไม่ได้เลย เนี่ยเนี่ยที่เห็นตรงๆเนี่ยคือก้มแล้วนะ เออก็น่าจะติดเพราะตรง เนี่ยปกเสื้อตรงนี้นะครับผม เงยเงยแน่นอนว่าทำไม่ได้ครับผมเพราะว่าติด ทั้งส่วนของหลังเสื้อตรงนี้นะครับผม กางขา ปานี้ ไปข้างหลัง ปานี้ หัวเข่านะผมขอบอกก่อนเลยว่าหัวเข่าของผมเนี่ยมันขยับทางส่วนของจอยที่สองไม่ได้นะ มันจะขยับได้แค่เป็นจังหวะแรกก็คือจังหวะข้างบนเนี่ย อันที่สองคือขยับไม่ได้ ไม่รู้ทำไมนะผมผมลองไปขยับขยับดูแล้ว ปรากฏว่าแม่งหักนะสองข้างเลยก็เลยต้องกาวไว้ เอออันนี้แม่งเสียดายมากนะผม ก็ของผมก็จะขยับได้ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าใครที่ได้ตัวที่ดีกว่าผมเนี่ยเผลอๆแม่งขยับได้เป็นรูปตัว วี เลยนะ ก็เท้าอะไรขยับได้ปกติครับผม ข้อเท้า อ่าอะไรปกตินะครับผม พวกตัวของผู้ใช้ Stand เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องข้อต่อเท่าไหร่ครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยขยับอะไรมากอยู่แล้ว จะมาซีเรียสตรงตัวของ Stand เขานี่แหละครับผม เออเนี่ยลืมให้ดูตรงนี้เลยว่า โอ้โห เน็กไทนะครับผม signature ของเขา สกรีนมาสวยมากตัวนี้ อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยเน็กไทตรงนี้นะครับผมถือว่าทำมาได้ดีมากสำหรับงานจีนเนาะตามมาตรฐาน โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง <laughs> ทางฝั่งของตัว Stand เขานะผม Killer Queen นะครับผม ซึ่งเจ้าตัว Killer Queen เนี่ย เอาตรงนะตัวนี้ผมโมข้อต่อมันไปค่อนข้างเยอะนะผม เยอะจริงๆนะผมว่าข้อต่อบางจุดเนี่ยขยับแม่งไม่ได้เลยนะ ตัวแม่งแข็งทื่อนะผม ผมก็เลยต้องเอามาขัดขัดพวกข้อต่ออะไรมันบ้างนะผม ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าผมโชคร้ายได้คนเดียวหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงเนี้ยสีมันเลอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจอยู่นะครับผม แต่โอเคพอโมอะไรเรียบร้อยแล้ว ถือว่าออกมาโอเคนะครับผม มาแล้วผมเดี๋ยว มาดูทางส่วนของของแถมกันนะครับผม ของแถมเนี่ยจะมีเป็นมือนะครับผม I love you เนี่ยมันของคีระเลยนะครับผม แต่อันเนี้ยจะแถมมาให้เป็นคู่เนาะ ก็สามารถใส่แบบ เนี่ยใส่สองมือได้เลยนะเนี่ย I love you เนี่ยทั้งส่วนนี้นะครับผมสีสีเนื้อนะมันออกชมพูจ๋าไปหน่อยนะ อันนี้คือผมทำสีเอานะ เพราะว่าตอนได้มานะสีมันเลอะนะ ผมแบบเลอะจนน่าเกลียดเลยผมเลยทาทาหน่อยนะผมให้มันดูดีหน่อย แล้วก็มือแบนะครับผมหนึ่งคู่ แล้วก็มือ signature ของเขานะผมอย่างเช่นมือกดสวิตช์ระเบิดเนี่ยไอ้มือนี้นะครับผมแถมมาให้แค่มือข้างขวานะครับผมมือเดียวแล้วก็ทั้งส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผม Stray Cat นะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมในเรื่องมันชื่อนี้หรือเปล่าผมก็ดูภาคสี่มานานแล้วคือจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วด้วยน่าจะชื่อ Stray Cat เนี่ยแหละครับผมไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นแมวดอกไม้นะครับผมที่ Killer Queen เนี่ยมันเอาไปใส่ไว้ในท้องนะผมให้มันยิงอากาศมาเคลือบกับลูกระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นทางส่วนของกระถางนะครับผมของเจ้าตัว Stray Cat นะครับผมนะครับผมเอามายืนอย่างนี้ เจ้าตัว Stray Cat นี่ถือว่าทำสีมาได้ก็ มันก็จีนจ๋าๆเลยนะ คือถือว่าไม่ได้สวยอะไรมาก คือค่อนข้างอยู่ในเกรดโอเค แล้วก็ทั้งส่วนของนี้ผมเป็นรากของเจ้าตัว Stray Cat นะผมก็ ปึ๊บ นี่นะ จะประมาณนี้ โอเคเรามาดูส่วนของตัวข้อต่อกันนะครับผม เนี่ยผมเจ้า Killer Queen ทั้งส่วนใบหน้านะผมสกรีนมาได้โคตรถูกใจผมมากๆนะผมคือมันไม่มีเลอะไม่มีเป๋ไม่มีอะไรเลย คือทำมาได้สวยสุดๆนะครับผม เนี่ย โอ้โหใบหน้านี่คือผมทำผมว้าวมาก เพราะว่าทำมาได้สวยสุดๆนะครับผม คอนะผมสามารถขยับได้ประมาณนี้ ก้ม เดี๋ยวก้มสุดยังวะ ก้มประมาณนี้ จะหลุดอีก กางแขนได้ประมาณนี้ งอข้อศอกได้ประมาณนี้ ถือว่าเยอะนะ ก้ม เอ้ย เงย ประมาณนี้ โห โคตรเยอะ แล้วก็ ก้ม ประมาณนี้นะครับผม ก้มได้ไม่เยอะมาก เดี๋ยว ดูได้ปะโอเค ก้มประมาณนี้ ก็ โอเค ข้อต่อเดี๋ยวมันหลุดเปล่าวะ โอ้ชีตแม่งหลุด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคครับผม งานจีนครับทำใจนิดนึงหลุดง่ายอยู่แล้วล่ะ เป็นงี้ทุกตัว ก็บิดได้ปกตินะผม ต้องส่วนของหน้าท้องเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยว ปึ๊บ เนี่ยนะครับผม เปิดอย่างนี้นะผมเพื่อยัดเจ้าตัว Stray Cat เนี่ย ใส่เข้าไปข้างในนะผม มันจะได้เหมือนในเรื่อง แต่อันนี้ขอไม่ใส่แล้วกันเนาะ เพราะว่าขี้เกียจเอาออก เจ้าตัว Killer Queen เนี่ยผมมีแผนว่าอยากจะทำเป็นแบบว่า โมสีทั้งตัวมันอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้มีเวลาค่อยทำดีกว่า ขานะครับผม ยืดมาได้ประมาณนี้นะครับผม ไปข้างหลังได้ประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะที่มันเป็นผ้านะ เพราะว่าอันนี้นะผมเอามาใส่เองนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวนี้ถ้าไม่มีผ้าเนี่ยตูด Killer Queen มันจะโผล่มาอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูแม่งแปลกๆไปหน่อยนะผมเลยเออหาผ้ามาปิดๆหน่อยไม่ได้น่าเกลียดเกินไป นะผม ข้างหลังโอ้โหผมชอบตรงนี้มากข้างหลังมันจะเป็นหนามมันดูดุนะครับผม พวก อ่างอหัวเข่าได้ประมาณนี้ ข้อเท้าอะไรบิดได้ปกตินะครับผม ตัวนี้นะผมทำสีตรงทั้งส่วนของรองเท้ากับตัวของมือนะครับผม จะสังเกตได้ว่าสีมันจะสว่างกว่า ตัว body นะครับผมพอควรเลย ตัวนี้เพราะว่าทำสีมานะครับผม เพราะตอนได้มาเนี่ยสีมันค่อนข้างที่จะเละนะครับผม ก็ จะประมาณนี้ครับผมรวมๆของเจ้า Killer Queen อะ เอาตรงๆเลยตัวนี้สวยนะแต่ อย่างที่บอกข้อต่อมีปัญหาค่อนข้างเยอะ นะครับผม ซึ่ง ตัวเนี้ยใน Shopee มีนะครับผมก็ ทุกคลิปจะมีคนถามผมนะครับผมว่าซื้อที่ไหนขอลิงก์ได้ไหมอะไรนี้คืออย่างที่บอกผมไม่สามารถแชร์ลิงก์อะไรเงี้ยมาไว้ได้นะผมเพราะมันจะถือเป็นการโฆษณาอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกวิธีแหล่งหาอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่อะผมก็จะบอกนะว่าเออหายังไงอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่คนเขาไม่ค่อยดูคลิปกระจบไงคือพอถามในคอมเมนต์แล้วผมไม่ตอบผมก็กลัวว่าจะหาว่าผมหยิ่งหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ตอบหรือ บางครั้งมันไม่แจ้งเตือนด้วยซ้ำนะผม YouTube เนี่ยไม่แน่ใจเป็นของผมคนเดียวหรือเปล่านะพวกข้อความอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็พวกตัวนี้เนี่ยถ้าจะซื้อนะครับผมมันมีร้านใน Shopee เนี่ย เยอะมากนะผมพวก Shopee พวกอะไรเงี้ยพิมพ์ไปว่าอ่า figure JoJo จีนไอตัวเนี้ยจะขึ้นมาเป็นตัวแรกๆเลยเลื่อนๆหาเอานะผมหาร้านที่มันมี อะไรที่มันมีรีวิวนะครับผมรีวิวเยอะๆเนี่ยกดสั่งไปเลยครับผมตัวนี้นะผมได้มาสองตัวนะผมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ได้มันจะตกตัวประมาณสัก อ่าห้าร้อยกว่าๆนะผมอันนี้มันรวมส่งด้วยไงก็ นะตัวนี้ได้มาพักนึงแล้วแต่ ยังไม่รีวิวนะผมอย่างที่บอกผมจะทำสีจนถูกใจก่อนแล้วค่อยเอามารีวิวนะผมเพราะว่าไม่อยากเอามารีวิวสภาพแบบ สภาพซอมบี้อ่ะเออก็เอามาศัลยกรรมนิดหน่อยนะผมก็ นะพอโล่งใจได้นิดนึงละ ก็ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็ถูกใจหรือไม่หรือ ไม่ถูกใจยังไงนะผมก็สามารถบอกกันได้นะผมผมยินดีเปลี่ยนแปลงให้ก็นะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะผมติดตามเราได้เลยนะครับผมก็ สวัสดีครับ